สบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะพาทุกคนไปบุญออกพรรษา อยู่จังหวัดนครพนมประเทศไทยนำกันเด้อ นี่เป็นการไปนครพนมครั้งแรกของพวกเรา ทริปนี้แม่นสามมื้อสองคืน เริ่มต้นจากบขสหนองคาย หนองคายนครพนมเที่ยว สิบเอ็ด โมงที่พวกเราจะไป ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง ระหว่างทางรถเพิ่นได้แวะบขสบึงกาฬ เราก็เลยถ่ายรูปน้อยหนึ่ง หลังจากนั้นเดินทางยิงยาวต่อจนกว่าจะฮอดนครพนม เส้นทางเส้นนี้แม่นจะเป็นเส้นทางเลียบแคมของ อันนี้ตามที่สอบถามอ้ายโชเฟอร์ขับรถเพิ่น ช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่นเอิ้นว่าช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาว และความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่เรามานี่แม่นท้องฟ้าแจ้ง บวกใส่วิวแคมทางต้นไม้และทางดี การเดินทางครั้งนี้มีความสุขที่สุดตั้งแต่ตอนเดินทาง ซึ่งยังบ่ทันได้ฮอดสถานที่เป้าหมายที่เราอยากไป แต่ก็มีความสุขที่สุดแล้ว ความโชคดีอีกอันหนึ่งก็คือ ระหว่างทางมีฝนตกน้อยหนึ่ง และเฮ็ดให้เราได้เห็นเรนโบว์หรือว่ารุ้ง ซึ่งส่วนตัวแม่นเราเป็นคนมักเรนโบว์ที่สุดเลย เห็นยามใดคือมีความสุขแรง เห็นแล้วมันชื่นหัวใจจั่งใดบุแหละ บอกบ่ถูก ถ้าผู้มักก็คือจะเข้าใจ และตอนนี้เราแม่นเดินทางมาฮอดอ่าจังหวัดนครพนมแล้ว และนี่คือแลนด์มาร์คนครพนม พวกเราแม่นพักอยู่ใกล้ๆลานพญานาค หลังจากที่ไปเช็กอินโรงแรมเมี้ยนเครื่องของเรียบร้อยแล้ว พากันมาถ่ายรูปก็ยังเห็นเรนโบว์คือเก่า รู้สึกแบบโชคดีแรงมานครพนมซุนี้ และในนามส่วนตัวแม่นเราแม่นเชื่อเรื่องพญานาคซี้นะ เรารู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ไป บ่ว่าจะเป็นถ้ำนาคาหรือว่าถ้ำนาคี หรือว่าลานพญานาคที่อยู่จังหวัดหนองคายอิหยังซี้ เราไปเรารู้สึกดี และนี่ก็คือหนึ่งในบ่อนที่เรารู้สึกดีเช่นเดียวกัน มันบอกบ่ถูก ว่าเรื่องความศรัทธา นครพนมแม่นคำขวัญประจำจังหวัดเพิ่นแม่น นอนนครพนมหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีว่าซั้น ก็สิแม่นอีหลีเดะ เราแบบรู้สึกมีความสุขมีความสุขที่มานครพนม หลังจากถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วแม่นเราแม่นพากันมาซอกกินข้าว เพราะว่าพากันหิวข้าวแรงเบิดมื้อกินเฝอถ้วยเดียวมาแต่หนองคาย และแน่นอนก่อนมาเราแม่นได้หาข้อมูลน้อยหนึ่งบ่ว่าจะเป็นบ่อนท่องเที่ยวอาหาร และมีหลายๆคนที่เพิ่นแนะนำก็คือเป็นร้านเตี๋ยวเต็มโต๊ะว่าซั้น ร้านนี้มันจะอยู่ติดถนนคนเดินเลย ลักษณะร้านจะเป็นร้านชิลแต่มีขายอาหารนำ รสชาติเฝอแม่นสิบเต็มสิบแซ่บอีหลี บวกกับวิวหอนาฬิกาเลิศ หลังจากนั้นพวกเราแม่นไปเบิ่งไหลเรือไฟ
แบบลางไว้เอื้อย
จากเบิ่งเรือไฟแล้วมาต่องานกาชาดที่อยู่ใกล้ๆกัน เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แฮงกว้างแฮงคนหลายแฮงแล้วก็ขายเครื่องสารพัดอย่าง มีเบิดทุกอัน ก็มีจับสลากสะเลิกอิหยัง <laughs> สารพัดอย่าง กินเสื้อ จากไปเลาะงานกาชาดมาแล้วมาต่อถนนคนเดินขากลับโรงแรม ซื้อกินอีก รู้สึกว่ากินหลายแฮงมานครพนม น้ำหนักน่าจะขึ้นได้ประมาณสองสามโล หลังจากกินหลายแล้ว หนังท้องตึง หนังตากะยาน สิกลับโรงแรมไปนอนก่อนเด้อ พบกัน อี พี หน้า.